สิบ outfit basic กันตายที่สาวๆควรมีติดตู้ไว้นะคะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกับติ๋วนะคะ วันนี้เนาะเราจะมาดูกันว่า สิบ outfit basic กันตายที่สาวๆควรจะมีติดตู้มีอะไรบ้างเนาะ เรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่าว่ามันจะคืออะไร นี่ค่ะ อย่างแรกที่ติ๋วจะแนะนำให้สาวๆควรมีติดตู้ไว้ ไม่ว่าไปงานไหนก็รอดใส่ไปไหนก็ได้นะ จะไปแบบ hang out ไปกินข้าวกับเพื่อน หรือว่าใส่ไปงานใส่ไปแบบกรุบกรุบชิลชิล hang out เที่ยวปาร์ตี้อะไรได้หมดก็คือกางเกงยีนนั่นเอง กางเกงยีนนะเป็นอะไรที่ never die มากๆ สาวๆทุกคนควรจะต้องมีติดตู้ไว้เนาะ อย่างตัวนี้นะ มันก็จะเป็นทรงแบบเอวไม่ได้สูงมากนะคะ จะสูงก็ไม่สูงจะต่ำก็ไม่ต่ำเรียกว่าเอวกลางก็แล้วกันเนาะ เป็นเอวกลางที่ไม่สูงมากและไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ ชายขามันจะเป็นแบบกางเกงยีนแบบตัดแบบนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจริงๆติ๋วมีกางเกงยีนหลายตัวมาก ถ้าใครอยากรู้ว่ากางเกงยีนที่ติ๋วมีเนี่ยประมาณไหนก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนค่อนข้างเอวสูงเนาะ ใส่กับเสื้อ crop หรือว่าเสื้อที่มันเต๋อๆหน่อยก็คือจะโอเคแล้วก็สวยและชิคมากเลยกางเกงยีน เป็นแบบนี้ค่ะ มีหลายตัวจริงๆกางเกงยีนมีติดตู้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนใส่ได้หลายโอกาสมากๆเลยนะคะเท่เด อย่างที่สองที่สาวๆควรจะมีติดตู้ไว้ก็คือรองเท้าผ้าใบนั่นเอง รองเท้าผ้าใบที่ติ๋วมีจะมี Nike Adidas อะไรพวกนี้เนาะ จริงๆแล้วสำหรับรองเท้าผ้าใบเนาะสาวๆควรจะมีสีขาวสีพื้นๆติดตู้ไว้ด้วยเนาะอย่างเช่นพวก Nike Air เนาะติ๋วก็เล็ง Nike Air ไว้เหมือนกันเนาะก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะไปซื้อเหมือนกันแต่ว่าที่ติ๋วมีอยู่ก็จะเป็นสองคู่นี้ที่ใส่บ่อยๆก็คือ Nike แบบนี้คือ Nike เนี่ยที่ซื้อมาก็เพราะว่าเห็น Kylie Jenner ใส่แล้วก็เลยแบบเฮ้ย Kylie ใส่แล้วสวยจังเลยเราก็เลยไปตามตามนางนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็น Nike เอ็น เอ็ม ดี นะใส่แล้ว ใส่แล้วแบบใส่สบายมากๆเลยนะคะ ต่อไปที่สาวๆคนนี้ก็คือ นี่เลยรองเท้าส้นสูงนะคะ ของติ๋วว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงแบบหัวเข็มหัวแหลมเพราะมันเมื่อยมากด้วยน้ำหนักตัวเราด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็คือใส่แล้วว่ามันเมื่อยติ๋วก็เลยจะเลือกส้นประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ก็คือจะไม่ได้สูงมากแล้วก็จะค่อนข้างหนาแต่จริงๆแล้วอ่ะสาวที่หุ่นแบบ ร่างอวบค่อนข้างอวบเนาะใส่รองเท้าส้นสูงหัวเข็มมันจะทำให้ดูเพียวขึ้นมากเลยนะแต่ว่าติ๋วอะยังไม่กล้าใส่แค่นั้นเองแต่อยากจะแนะนำสาวๆที่แบบมั่นใจมั่นใจไปเลยอะก็คือควรมีควรตามโดยเฉพาะส้นสูงหัวเข็มที่เป็นสีนูดนะคะส่วนมากติ๋วจะซื้อแต่รองเท้าที่หัวแบบประมาณนี้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าใส่แล้วมันไม่เมื่อยนั่นเองเนาะแต่ว่าสาวๆทุกคนก็ควรมีรองเท้าส้นสูงไว้ใส่เผื่อไปงานไปออกแบบ ไปเดทไปออกงานสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้เนาะก็คือจะได้กันตายไว้นั่นเองนะคะรอดแน่นอนค่ะสำหรับรองเท้าส้นสูงนะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเสื้อเชิ้ตสีขาวค่ะสาวๆทุกคนจะต้องมีติดตู้นะเพราะว่าใส่กับอะไรก็ได้ใส่แล้วก็รอดใส่อยู่บ้านใส่ไปข้างนอกใส่ไปเที่ยวใส่ไปไหนได้หมดเลยรอดหมดสำหรับตัวนี้นะจะเป็นอ่าเสื้อยืดสีขาวจาก Uniqlo ค่ะติ๋วได้มาในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทของ Uniqlo ไซส์ M นะคะ ซื้อมาเมื่อนานมากเชื่อไหมว่าตัวนี้ติ๋วใส่มาสองปีจะสามปีแล้วก็คือยังอยู่ในสภาพดีผ้าเขาคือดีมากๆเลยนะคะเป็นผ้าแบบไม่ได้บางค่ะเป็นผ้าแบบว่า ผ้าค่อนข้าง หนาซักแล้วไม่ยืดไม่ย้วยอ่ะแต่ว่าใส่แล้วไม่ร้อนนะแล้วก็ตัวนี้ติ๋วได้มาของ Pomelo ค่ะ ไซส์ M ติ๋วชอบสไตล์เขาที่แขนที่คอแล้วก็มีตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้เนาะจำไม่ได้ว่าได้มาราคาเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบหรือสี่ร้อยห้าสิบนี่แหละของ Pomelo ชิคชิคมากเลยใส่แบบใส่กับกางเกงยีนใส่กับกระโปรงกางเกงยีนขาสั้นอะไรคือได้หมดเลยนะคะ ไปที่หมวดหมู่เสื้อยืดสีขาวกันแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องมาที่เสื้อเชิ้ตสีขาวกันบ้างนะเพราะเสื้อเชิ้ตสีขาวก็เป็นอีก outfit หนึ่งที่ใส่แล้วรอดทุกลุครอดทุกสไตล์จริงๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆเลยสำหรับเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะตัวนี้ที่ติ๋วมีก็คือของ Uniqlo อีกแล้วติ๋วเป็นแฟนคลับ Uniqlo นะชอบมากเลยอะมันจะเป็นผ้าแบบ ผ้านิ่มๆใส่แล้วคือแบบใส่ดีมากใส่แล้วไม่ร้อนแล้วมันก็จะไม่ได้ยาวหรือสั้นจนเกินไปติ๋วชอบใส่กับกางเกงยีนนะเป็นผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเสื้อเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนอะไรประมาณนี้ค่ะตัวนี้เป็นของ Pomelo ค่ะได้มาในราคาจำไม่ได้ ซื้อมาเมื่อนานแล้วใส่คุ้มมากตัวนี้มันจะมี detail เป็นกระดุมข้างหน้าอย่างนี้นะใส่กับกระโปรงกางเกงยีน ใส่กับอุ้ยได้ทุกลุคได้คือสาวๆควรมีติดตู้ไว้จริงๆนะคะสำหรับเสื้อเชิ้ตสีขาวแบบนี้นะขอแถมอีกนิดนึงค่ะที่สาวๆควรมีเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็ต้องมีเสื้อเชิ้ตสีดำนั่นเองเสื้อเชิ้ตสีดำที่ติ๋วมีมันจะแบบไม่ได้เป็นแบบเชิ้ตจ๋าจนเกินไปเนาะมันจะเป็นเชิ้ตที่แบบมี detail เล็กๆตัวนี้ได้มาจากแพลตินัมนะคะมันจะมีซับในให้ด้วยให้เราใส่แบบไม่โป๊ะเพราะว่า ผ้ามันเป็นผ้าที่ค่อนข้างบางนะคะ เป็นผ้าซีฟองค่อนข้างบางเลย แต่ว่าใส่แล้วรอดใส่ทุกลุคใส่ไปไหนก็คือแบบโอเคเลยนะคะ ตัวนี้เสื้อเชิ้ตสีดำก็เป็นอะไรที่มินิมอลแล้วก็คลาสสิกไม่แพ้กับเสื้อเชิ้ตสีขาวเช่นกันค่ะ แถมนิดนึงนะคะ เสื้อเชิ้ตที่ติ๋วมีติดตู้ไว้ มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบเปิดไหล่หรือว่า off shoulder แบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตจริงๆนะคะ ทุกคน แต่เป็นเชิ้ตที่เปิดไหล่แขนยาวแบบนี้ค่ะ ใส่แล้วน่ารักมากๆเลย มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะไม่ได้สั้นหรือยาวจนเกินไป ตัวนี้ก็ได้มาจาก Pomelo อีกแล้วนะ ติ๋วชอบ Pomelo มากๆเลย แล้วเวลาเขาแบบว่าให้เปิดไหล่ใส่เปิดไหล่ใช่ไหมมันจะมีแบบเนี่ยเหมือนแบบไอ้เหนียวเหนียวอ่ะ เอาไว้ให้เรายึดตรงไหล่เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมาจากไหล่ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ชิคมากๆเลย ยังไม่พ้นหมวดหมู่เสื้อนะคะทุกคน เสื้อต่อไปนี้จะเป็นเสื้อที่เขาเรียกว่า crop top สีขาว หรือว่าเป็นเสื้อแบบเสื้อตัวสั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของติ๋วอีกตัว แล้วก็ใส่บ่อยมากใส่หลายงานมาก มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเสื้อ crop ที่มีระบายด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เสื้อมันจะมี detail แขนแบบนี้ค่ะ ใส่แล้วน่ารักลูกคุณหนูมาก ทุกคนควรจะมีเสื้อ crop top สีขาวเอาไว้ใส่ ให้ดูแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆ แล้วก็แบบแบ๊วแบ๊วหวานหวานแอบเซ็กซี่นิดๆแบบนี้ควรมีติดตู้ไว้สักตัวนะคะ เพราะว่าใส่กับกางเกงยีนใส่กับอะไรได้หมดเลยเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้สาวๆควรจะมีติดตู้ไว้นะ ตัวนี้ติ๋วได้มาจากใน ไอ จี ค่ะ ตัวแล้วแบบไม่แพง สองถึงสามร้อย นะ หมวดหมู่เสื้อผ่านไปแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นเดรสค่ะ เดรสสาวๆควรจะมีติดตู้ไว้หลายๆตัวเลยนะคะ อย่างอันนี้ติ๋วก็จะมีอ่าของ Pomelo ค่ะ ใส่แล้วมีแต่คนทักว่าน่ารักมาก เป็นสาวหวานที่แบบ cool แล้วก็แบบดูแบบมีอะไรนะ ใส่แล้วหุ่น ตัวนี้จะบอกว่าใส่แล้วมันดูผอมกว่าความจริง ใส่แล้วมีแต่คนทักว่าผอมลงทั้งๆที่เราไม่ได้ผอมเราน้ำหนักเท่าเดิม แต่มีแต่คนทักว่าผอมจ้า ตัวนี้ก็เป็นของ Pomelo นะคะ ไซส์ M ค่ะ ติ๋วได้มาในราคาที่มันเซลล์ตอน สิบสอง สิบสองอะค่ะ ได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ จากราคา แปดร้อยเก้าสิบ หรือยังไงนี่แหละ เออ น่ารักมากเลยดูสิ แล้วมีซับในด้านในด้วยนะ ไม่บางค่ะ สาวสูงแบบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัพก็คือใส่ได้ไม่สั้นเกินไปนะคะสำหรับตัวนี้น่ารักมากๆเลย เป็น item ที่แนะนำให้สาวๆควรจะมีติดตู้อีกหนึ่งตัวค่ะ เดรสอีกหนึ่งตัวเป็นเดรสแบบว่าสีค่อนข้างจะเข้มหน่อยนะคะ แล้วก็มี detail ข้างหน้าเป็นระบายเป็นลายดอกแบบว่าดอกไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวนี้ก็ใส่แล้วน่ารักมากๆ ดูใส่แล้วดูผอมนะคะ เพราะว่าสีมันเป็นสีเข้มนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาจากใน ไอ จี นะคะ ไม่ได้มีแบรนด์อะไร เป็นตัวที่ได้มาจาก ไอ จี สองสามร้อย ราคาประมาณนี้ค่ะ และต่อไปก็คือนี่เลย item ที่สาวๆควรมีติดตู้อีกหนึ่งอย่างก็คือกระเป๋าค่ะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะว่าติ๋วอะ เป็นสาวแบบค่อนข้างที่จะชอบกระเป๋าแนววินเทจเนาะที่ออกแนวแบบสานๆแบบนี้เป็นแบบงานฝีมือนะ แล้วก็อันนี้น่ารักมากเลย เรามาเริ่มที่ใบนี้กันนะคะ ใบนี้ติ๋วอะได้มาจากในอินสตาแกรมจริงๆอะติ๋วเปิดร้านขายกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวติ๋วจะแปะลิงก์อินสตาแกรมร้านตัวเองไว้ให้ขายของนิดนึง ขายของ <laughs> ก็คืออันเนี้ยติ๋วว่าสั่งมาจากที่เชียงใหม่นะคะ เป็นงานคนไทยทำเอง น่ารักมาก เป็นกระเป๋าผักตบชวานะคะสะพายกับชุดแล้วแบบ ดูสิ มันไปมันมันมันไปได้กับทุกชุดเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะใส่เดรสแบบนี้แล้วก็หิ้วไปแบบนี้คือน่ารักมาก วันนั้นติ๋วใส่กางเกงยีนกับเสื้อยืดแล้วก็ถือกระเป๋าใบเนี้ย ก็ chic chic cool cool แบบเออน่ารักอะไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงแบบสามารถไปอยู่กับทุกชุดได้น่ารักมากๆเลยนะคะ กระเป๋าใบนี้ อีกใบหนึ่งนะคะก็คืออันนี้มันจะเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าหวายนะ อันนี้ติ๋วก็ได้มาจากอินสตาแกรมนะคะร้าน something benefit มั้งรู้สึกจำได้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็น่ารักมากติ๋วชอบเอาไปถ่ายตามคาเฟ่แต่งตัวขนาดใส่กางเกงยีนกับเสื้อ crop อะถือกระเป๋าใบนี้ก็คือแบบ ชิคมากๆเลยนะคะ ที่สาวๆควรเสริมลุคให้มันดูมีอะไรนอกจากใส่เสื้อผ้าแล้วคือกระเป๋านะคะแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ติ๋วก็ได้มาจากอินสตาแกรมเหมือนกัน สามร้อยเก้าสิบ บาท น่ารักมากดูสิ ข้างในก็ใส่ได้เยอะพอควรเลยนะคะ จริงๆมันมีสายสะพายให้ด้วยนะ จะใส่แบบสะพายข้างหรือว่าเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ก็ได้นะคะใบสุดท้ายนะคะ มันจะเป็นนี่เลย มันจะเป็นแบบสะพายแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆ เป็นกระเป๋าหวาย เอ้ยไม่ใช่เป็นกระเป๋าผักตบชวานะคะ อันนี้ก็ร้านของติ๋วเองนะคะ ติ๋วขายนะคะ ทุกคนเพิ่งเปิดอินสตาแกรมได้ไม่ถึงเดือนเอง น่ารักมากๆเพราะติ๋วอะชอบกระเป๋าในแนวนี้เนาะ ก็เลยเปิดร้านขายซะเลยนะคะ ใครสนใจอุดหนุนก็คลิกที่ลิงก์ไปซื้อได้นะคะ ของติ๋วเองค่ะ ขายของเวอร์อะ นี่หมวก อยากให้สาวๆมีหมวกแบบนี้ติดไว้สักใบ เพราะว่าเวลาใส่ไปถ่ายรูปตามคาเฟ่หรือว่าไปทะเลเนี่ย มันน่ารักมากเลยดูสิ มีแค่ใบเดียวก็ได้นะคะ น่ารักเวอร์อะ นี่ ติ๋วได้มาจากร้าน Penguin Shop อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวติ๋วจะแปะให้เป็นร้านใน ไอ จี นะคะ เดี๋ยวติ๋วจะแปะให้ว่าร้านไหนนะคะ น่ารักมาก และสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนที่สาวๆควรมีติดตู้ก็คือนี่เลย Accessory นะคะ พวกแว่นตาต่างหูแล้วก็แว่นตานะคะ นี่ติ๋วยกมาให้เป็นลิ้นชักแบบนี้เลย ติ๋วเป็นคนที่มีต่างหูเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่า พอเราแต่งตัวไม่ว่าจะแบบเรียบๆหรือยังไงอะถ้าเราเราแต่งตัวเรียบๆใช่ไหมพอเราใส่ต่างหูเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เราดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะคะลุคของเราที่เราแต่งตัวในวันนั้นมันจะดูชิคดูเก๋ดูคูลขึ้นมาเลยนะคะก็อยากแนะนำให้สาวๆทุกคนมีต่างหูไว้ในตู้แบบหลายๆอันเลยนะคะเอาไว้ใส่แบบชุดนี้ก็ใส่อันนี้อีกลุคนึงก็ใส่อีกอันนึงอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยนะคะแบบติ๋วมีเยอะมากๆจริงๆสำหรับต่างหูนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับสิบ basic outfit กันตายประมาณสิบอย่างด้วยกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ใช่กด subscribe ให้ติ๋วด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ติ๋วทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย